340 ครับเป็นเรื่องของการปลดหนี้ครับถ้าเจ้าหนี้แสดงเจตนาต่อลูกหนี้ว่าจะปลดหนี้ให้ท่านว่าหนี้นั้นก็เป็นอันระงับสิ้นไปครับวรรค2ครับถ้าหนี้มีหลักฐานเป็นหนังสือการปลดหนี้ก็ต้องทำเป็นหนังสือด้วยหรือต้องเวนคืนเอกสารอันเป็นหลักฐานแห่งหนี้ให้แก่ลูกหนี้หรือขีดฆ่าเอกสารนั้นเสียครับในเรื่องของการปลดหนี้ครับก็คือการที่เจ้าหนี้เนี่ยแสดงเจตนาต่อลูกหนี้ว่าจะปลดหนี้ให้และย่อมสำเร็จเป็นผลเมื่อมีการแสดงเจตนาต่อลูกหนี้นะครับโดยไม่จำต้องได้รับความยินยอมจากลูกหนี้ครับโดยเจ้าหนี้จะปลดหนี้ให้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนก็ได้นะครับซึ่งวิธีการปลดหนี้นะครับหนี้ที่มีหนังสือเป็นหลักฐานเนี่ยให้ถือตามความเป็นจริงนะครับก็คือถ้าหนี้นั้นมีการทำหนังสือเป็นหลักฐานกันไว้เนี่ยการปลดหนี้ย่อมอยู่ในบังคับมาตรา 340 วรรค 2ครับโดยไม่จำต้องคำนึงว่าหนี้นั้นจะเป็นหนี้ที่กฎหมายบังคับว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือต้องทำเป็นหนังสือด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับตัวอย่างเช่นการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทนะครับตามมาตรา 653 เนี่ยบัญญัติว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือจึงจะฟ้องบังคับคดีกันได้ก็ตามนะครับแต่เมื่อไม่ได้มีการทำหลักฐานการกู้ยืมเงินไว้เป็นหนังสือนะครับการปลดหนี้เนี่ยเจ้าหนี้จะแสดงเจตนาด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือก็ได้ครับไม่อยู่ในบังคับมาตรา 340 วรรค 2 นั่นเองต่อไปมาตรา 341 ครับเป็นเรื่องของการหักกลบลบหนี้ครับถ้าบุคคล2คนต่างมีความผูกพันซึ่งกันและกันโดยมีมูลหนี้อันมีวัตถุเป็นอย่างเดียวกันและหนี้ทั้งสองรายถึงกำหนดชำระครับท่านว่าลูกหนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย่อมจะหลุดพ้นจากหนี้ของตนด้วยหักกลบลบหนี้กันได้เพียงเท่าจำนวนที่ตรงกันในมูลหนี้ทั้งสองฝ่ายเว้นแต่สภาพแห่งหนี้ฝ่ายหนึ่งจะไม่เปิดช่องให้หักกลบกันได้ครับในวรรค2บทบัญญัติดังกล่าวในวรรคก่อนนี้ท่านไม่ให้ใช้บังคับหากเป็นการขัดกับเจตนาคู่กรณีได้แสดงไว้แต่เจตนาเช่นนี้ท่านห้ามมิให้ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตครับหลักที่สำคัญของการหักกลบลบหนี้นะครับมี4ประการด้วยกันประการแรกก็คือบุคคล2คนครับต้องมีความผูกพันซึ่งกันและกันโดยมูลหนี้ครับประการที่2หนี้นั้นครับจะต้องมีวัตถุเป็นอย่างเดียวกันครับและประการที่3หนี้ทั้ง2รายจะต้องถึงกำหนดชำระครับและข้อที่4คู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องแสดงเจตนาหักกลบลบหนี้ไปยังคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับมาตรา 349 ครับเป็นเรื่องของการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ครับเมื่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้องได้ทำสัญญาเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ถ้าว่าหนี้นั้นเป็นอันระงับสิ้นไปด้วยแปลงหนี้ใหม่ครับส่วนวรรค2ครับถ้าทำหนี้มีเงื่อนไขให้กลายเป็นหนี้ปราศจากเงื่อนไขก็ดีเพิ่มเติมเงื่อนไขเข้าไปในหนี้อันปราศจากเงื่อนไขก็ดีเปลี่ยนเงื่อนไขก็ดีท่านถือว่าเป็นอันเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้นั้นครับส่วนวรรค3ครับเป็นเนื้อหาที่สำคัญก็คือเป็นการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้นะครับท่านให้บังคับด้วยบทบัญญัติทั้งหลายแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการโอนสิทธิเรียกร้องครับการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ตามมาตรา 349 วรรค 3นะครับการแปลงหนี้ด้วยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้นะครับกับการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับจริงๆแล้วมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับเพราะการแปลงหนี้ โดยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้เนี่ยเป็นกรณีที่เจ้าหนี้เดิมต้องการให้หนี้เดิมเนี่ยระงับครับแล้วก็ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นเจ้าหนี้แทนส่วนการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับเป็นกรณีเจ้าหนี้เดิมเนี่ยโอนสิทธิเรียกร้องให้บุคคลภายนอกไปโดยไม่ต้องให้หนี้เดิมระงับครับนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ตามมาตรา 349 วรรค 3นะครับให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการโอนสิทธิเรียกร้องมาใช้บังคับครับดังนั้นแล้วการแปลงหนี้ใหม่โดยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้เนี่ยจึงต้องทำเป็นหนังสือครับไม่เช่นนั้นแล้วไม่สมบูรณ์ครับและก็จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ลูกหนี้หรือบุคคลภายนอกได้ต่อเมื่อได้บอกกล่าวไปยังลูกหนี้หรือลูกหนี้ได้ยินยอมในการโอนนั้นครับโดยทำเป็นหนังสือตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 306 นั่นเองครับต่อไปมาตรา 350 ครับเป็นเรื่องของการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้ครับ แปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้นั้นจะทำเป็นสัญญาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ก็ได้แต่จะทำโดยขืนใจลูกหนี้เดิมหาได้ไม่ครับ keyword ที่สำคัญของมาตรานี้นะครับคำว่าจะทำเป็นสัญญาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ก็ได้ครับมาตรานี้ครับเขาไม่ได้บัญญัติว่าจะต้องทำสัญญาแปลงหนี้ใหม่เป็นหนังสือระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ครับ การแสดงเจตนาด้วยวาจาโดยมีคำเสนอและคำสนองตรงกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงเจตนาทำสัญญาแปลงหนี้ใหม่ต่อกันแล้วครับซึ่งการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้ครับเป็นเรื่องระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ครับ จึงไม่จำเป็นจะต้องให้ลูกหนี้คนเดิมเข้ามาเกี่ยวข้องครับเพราะตามมาตรา 350 นะครับห้ามแต่เพียงว่าจะทำโดยขืนใจลูกหนี้เดิมไม่ได้เท่านั้นครับ